ยินดีต้อนรับสู่ JDM Auto ที่ซึ่งเรานำเสนอข่าวสารล่าสุดและรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์ที่ร้อนแรงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ชิดกับ Honda Civic ปี 2026 รุ่นที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละยุคสมัย และยังคงตั้งมาตรฐานใหม่ในด้านการออกแบบ สมรรถนะและนวัตกรรม Civic ปี 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ฟีเจอร์ล้ำสมัยและประสบการณ์การขับขี่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกลบนทางหลวง ภายนอกของ Honda Civic ปี 2026 ได้รับการพัฒนาให้มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น ท่าทางที่สปอร์ตมากขึ้น และด้านหน้าที่ดูพรีเมียมและดุดันมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเพรียวบางขึ้นกระจังหน้าดูโดดเด่นและโดยรวมแล้วให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูหรา จากด้านข้างตัวถังดูยาวและต่ำลง ช่วยให้ดีไซน์แอโรไดนามิกยิ่งขึ้น นี่คือรถที่ไม่ได้แค่เคลื่อนไหว แต่ยังแสดงตัวตนอย่างชัดเจนในทุกครั้งที่ขับ ภายในของ Honda Civic ปี 2026 คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัยและคุ้นเคย แผงคอนโซลมีดีไซน์เรียบง่ายพร้อมหน้าจอดิจิทัล และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นและห้องโดยสารเงียบมากขึ้นทำให้ทุกการเดินทางสนุกและผ่อนคลายยิ่งขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พื้นที่เบาะหลังถูกปรับปรุงให้กว้างขึ้น จึงเหมาะกับการใช้งานในครอบครัวหรือการเดินทางแบบกลุ่ม ใต้ฝากระโปรง Honda ยังคงมอบขุมพลังที่ไว้ใจได้และประหยัดน้ำมัน ซีวิค ปี 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบ รวมถึงเครื่องยนต์แบบธรรมดาที่เน้นความประหยัด และแบบเทอร์โบที่ตอบโจทย์ผู้ที่ชื่นชอบความแรง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนซับแรงได้ดีให้ความรู้สึกในการขับที่เชื่อมต่อและนุ่มนวล ไม่ว่าคุณจะขับในถนนแคบในเมืองหรือเดินทางยาวบนไฮเวย์ ด้านความปลอดภัย Honda ยังคงเป็นผู้นำและ ซีวิค ปี 2026 ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยระบบ Honda เซนซิ่ง ที่อัปเกรดใหม่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินและระบบป้องกันรถออกนอกเลนซึ่งทั้งหมดทำงานร่วมกันเพื่อให้คุณขับขี่อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องและเซ็นเซอร์เพิ่มเติมที่ช่วยในการจอดรถและการมองจุดบอด ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ความประหยัดน้ำมันเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ ซีวิค ปี 2026 ทำได้ดีเยี่ยมให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้นในหนึ่งถังน้ำมันโดยไม่ต้องลดทอนสมรรถนะ Honda ยังคงมุ่งเน้นในเรื่องความยั่งยืนและประสิทธิภาพ และ ซีวิค คันนี้ก็สะท้อนความสมดุลนั้นได้อย่างลงตัว เทคโนโลยีที่มีใน ซีวิค ปี 2026 ไม่ได้มีแค่เรื่องการเชื่อมต่อและความปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C ระบบเสียงคุณภาพสูงและไฟตกแต่งในห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ ฟีเจอร์เหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่ในแต่ละวันของคุณสะดวกสบายและสนุกยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Civic ปี 2026 คือมีให้เลือกหลายรุ่นและสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการรถพื้นฐานสำหรับขับในชีวิตประจำวัน หรือรุ่นสปอร์ตที่มีฟีเจอร์และดีไซน์จัดเต็ม ซีวิค มีให้เลือกตามที่คุณต้องการและทุกตัวเลือกยังคงรักษาคุณภาพและความคุ้มค่าในระดับสูง โดยรวมแล้ว Honda Civic ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ขนาดเล็กธรรมดา แต่มันคือแพ็กเกจครบครันที่ผสมผสานสไตล์ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะความปลอดภัยที่แข็งแกร่งและความเชื่อถือได้แบบที่ Honda ขึ้นชื่อรุ่นนี้พัฒนาให้เข้ากับความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันและมอบประสบการณ์ที่ทันสมัย มั่นใจและสนุกทุกครั้งที่ขับ ที่ JDM Auto เราเชื่อว่า Honda Civic ปี 2026 คือรถที่คุณควรพิจารณาหากกำลังมองหายานยนต์คันใหม่ในปีนี้ มันทั้งใช้งานได้จริงมีสไตล์ประหยัดน้ำมันและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ที่ทำให้ทุกการขับขี่เป็นเรื่องน่าประทับใจ อย่าลืมกดติดตาม JDM Auto เพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณรัก ขอบคุณที่รับชม